ตอนนี้กำลังจะเดินไปที่รถไฟ รถไฟอยู่ข้างหน้าตรงนั้นเห็นไหม
เป็นรางรถไฟใช่ไหมครับ
ใช่เป็นรางรถไฟ นี่
รางรถไฟสูงกี่เมตรเนี่ยชนิดอันเนี้ย
ไหนวัดก่อน
<laughs> ประมาณนะ
30 เมตร
30เมตรเหรอโอเคอ่ะ
ทางเข้า ทางเข้า ทางเข้าที่นี่
อยู่ตรงไหนครับ
อันนี้รถไฟ
ได้เหรอ
นี่
เสร็จแล้วก็เริ่มยัง three two one
2 1
โอ้โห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 อันนี้คือรถไฟเหาะใช่ไหม
ใช่
อือหืออือหืออือหือโอ้โหมันยาวมากเลยนะเนี่ยโหชลิปโอ้โหมันขึ้นไปข้างบนอันนี้บนสุดยัง
ยังไม่ถึง
มันมีสูงกว่านี้อีกเหรอโอ้โหอันนี้ปะใกล้ถึงที่สูงสุดยัง
นี่ไงตรงนี้แหละ
อันนี้เหรออันนี้คือ30เมตรเอาล่วงปะเนี่ย <laughs>
ถึงแล้ว
เย้ไหนขอดูแบบว่าซูมห่างๆแบบหน่อยดิว่าสูงขนาดไหนยังไงขึ้นไปโอ้โหสุดจริงอะเยี่ยมอะอันนี้เป็นมุมด้านบนนะแบบเหมือนเอาเครื่องโดรนมองจากข้างบนใช่
ตรงนั้นจะมืดหน่อยตรงนั้น
ตรงนั้นมันคืออะไรครับ
ป่า
เป็นป่าโอเค